ดาวนี่ครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ บ่แม่นซักผ้าได้อย่างเดียวเด้อครับเด้อบ่แม่นปรับผ้านุ่มได้อย่างเดียวครับ ดักหนูก็ได้ครับดาวนี่ครับผมสวัสดีครับผม นี่ก็มาได้ถึงหมายแล้วครับ อากาศเช้าๆหนาวครับผม มาสวัสดีมา ดามเบิ่งผลทดลองที่เมื่อวานนะครับ ว่ามันจะเป็นจังได ไปเบิ่งกันเลยครับ ไปกันเลยครับไปกันเลย โอ้ยเย็นๆอากาศเย็นครับ ไปเลยครับ หลังแรก เอาผสมกับลำอ่อนครับข้าวสารลำอ่อน ข้าวสารลำอ่อนจะเป็นจังได รถครับหมอกไหลครับ ข้าวสารลำอ่อนข้าวสารลำอ่อน ข้าวสารลำอ่อน ข้าวสารลำอ่อนเรียบร้อยครับผม นี่ครับ นี่ครับ ข้าวสารกับลำอ่อนนะครับ เรียบร้อยหนึ่งครับ เรียบร้อยหนึ่งหลังครับผมเรียบร้อยหนึ่งหลัง แอบแป๊บนึงครับ โอเคครับผม นี่ครับ ข้าวสารกับลำอ่อนนะครับ ไปครับไป หลังต่อไปเป็น มาม่า กับข้าวสารกับลำอ่อนนะครับ เป็นยังไงครับ มาม่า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  มาม่ามาม่ามาม่า ว้าว หลังนี้ผมดักเป็นมาม่านะครับ นี่ครับ มาม่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม มาม่าก็โอเคครับ มาม่าโอเคมาม่าโอเค ถ้าจะเข้าครับ โอ้ อาจจะยุ่งๆอย่างหน่อยนะครับเด้อ ไปครับ หลังนี่ ดาวนี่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  ดาวนี่ ดีดครับ แต่บ่มีตัว กินคือกันครับกินแต่บ่มีตัวครับ บ้า สักครู่นะครับ ไปต่อกันเลยครับใกล้ๆกันนี่แล้วครับ เป็น มาม่า กับ ลำออนนะครับ อุ้ย อันนี้เป็นลำออนครับ เอ้า คือว่าถือวะ ดีดเบิด แต่บ่มีโต ทางนี้เป็น ดาวนี่นะครับดาวนี่ เมื่อกี้ดาวนี่พลาดไปบ่ติด ดาวนี่ดาวนี่โอ้ยน้ำน้ำน้ำครับ น้ำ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  โอ้โห ครับ นี่ครับ เป็นดาวนี่ครับดาวนี่ ดาวนี่หนูพุกงี้ครับ ดาวนี่เป็นหนูพุกงี้ โอ้โห ดาวนี่ครับ บอแมนดักบอแมนซักผ้าครับบอแมนปลาผ้านุ่มอย่างเดียวนะครับดักหนูก็ได้ครับผมดาวนี่ครับ เอากันเลยครับ นี่ครับ ดาวนี่หนูเนี่ยตัวนี้ครับ ไปกันเลยไปกันเลย อันนี้ สารผสมกับลำอ่อนนะครับลำอ่อนข้าวสารลำอ่อน ครับ หายใจเข้าครับ มาคนเดียว ครับมาตั้งกล้องมากะ ขอไปเบิ่งจับแป๊บครับผม เป็นยังไง โอ้ย ครับผม สารลำอ่อนครับผม มันคือเก่าครับสุดนี้ครับ เด็ดคือเก่า ไปครับไปต่อเลย ต่อเลย ต่อไปต่อ นี่ข้าวสารลำอ่อนนะครับข้าวสารลำอ่อน สารลำอ่อนข้าวสารลำอ่อน เป็นแนวไหน โอ้ยเขากินครับแต่บ่โดนครับขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงครับ มาคนเดียวครับนี่ครับได้เยอะครับ ครับไปกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นข้าวสารลำอ่อนนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ข้าวสารลำอ่อน ข้าวสารลำอ่อน แนวใด เราไปใกล้ๆนี่ครับ ข้าวสารลำอ่อน โตครับ พลาด กินข้าวเบิร์ดครับบ่โดนครับ นี่ครับ ให้เบิ้งห้อยมันครับ ครับเด้อ นี่ครับ รอยหนุ่มคุกไงครับพูนครับไปทางพุ่นเลยครับ ห้อยแตกเบิดครับ ไปครับ ไปเบิ่งวิธีดักแบบบ่ต้องใส่เหยื่อครับ เดาไปใส่ปะ วิธีดักแบบไม่ใส่เหยื่อ ผ่าน บ่ผ่านครับ ไปครับ อากาศเย็นๆครับ โอ้ย วางก็บ่ได้ อาจจะครับเดินหลังเดียวครับ เคลียร์แป๊บนึงครับผม ครับผม ผลการทดลองก็ออกมาแล้วครับ ผลการทดลองออกมาแล้ว อันนี้ เป็นข้าวสารผสมกับลำอ่อน นะครับ บ่ตายเอาไปเลี้ยงครับ อันนี้เป็นสูตรมาม่าครับผม นะครับ อันนี้ หลังแรกครับข้าวสารกับลำอ่อนครับ อันนี้ ข้าวสารกับลำอ่อนครับ อันนี้ เกียร์ตัวแป๊บนึงครับ ตัวนี้เป็น ดาวนี่ครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ บ่แม่นซักผ้าได้อย่างเดียวเด้อครับเด้อบ่แม่นปรับผ้านุ่มได้อย่างเดียวครับ ดักหนูก็ได้ครับดาวนี่ครับผม นี่ดาวนี่ครับดาวนี่ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่สีฟ้าครับผม นี่ครับหนูพุกไงครับหนูพุกไง เกี่ยวกับแขนครับ เกี่ยวกับแขน นี่ครับผมเห็นกันไหมครับ หนูกับแขนนะครับ ดาวนี่ได้ผลครับ ดูแล้วได้ผลได้ผล โอเคครับผม